สวัสดีครับ ผมมาแล้วครับ
เอางี้เหรอ
นี่มันแมนแค่นี้เออ
ขอลอง สวัสดีครับมาแล้วครับแบบนี้ใช่ไหมคะ
เฮ้ย
มาแบบนี้ใช่ไหมครับทำไมอ่ะ
มันยังไงอ่ะ
ไม่ได้เรื่องอะ
ขออีกรอบดิ
ชอนี่
อุ้ยเพื่อนกูเพื่อนมาเคลียร์ดีกว่า โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมดลูกก็ไม่มีมึงท้องได้ไงอ่ะพี่
สุขุมารัตนาธิเบศไปทางไหนคะ
กระเทยกุมารทอง
ทำไม
มึงใช่ไหมที่ไปหมุนเอา M150 เข้ามาเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอาอีกไปกระเทยใช่ไหม
ค่ะ
ร้องคุณลำไยได้ไหมเนี่ย
ร้องเลยค่ะ
คุณลำไยสักเพลงจัดให้พี่น้องชาวบางบัวทองเขาฟัง
จัดมา ขอโทษคุณผู้หญิงที่แอบมองด้วยนะคะ
กระเทยกระเทย
กระเทย
จะบอกเขาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่มึงอีนี่
กระเทยสวยลันลา
กระเทย3 โล 10 ครับ
ไม่ใช่เงาะ ยังจำเราไม่เคยลืมเลือนอยากเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันกระเทยยังจดจำไว้ในใจเรื่อยมาชื่อดีก็มีทมไปมาเรียกกระเทยทำไมแล้วนะ
กระเทย
เห็นฉันเป็นกระเทยตั้งแต่เกิดมาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกกันละกระเทย
กระเทยกระเทย
เกตุ๊ดมีตั้งมากมายทำไมเราไม่ยอมเรียกกันมาลองกระเทยสิท่านกระเทยอย่างฉันแล้วมันถึงใจผู้หญิงเราไม่ติดไฟแดงจะเลี้ยวจะแซงจะผ่าก็ไม่ได้กระเทยน้ำมันสะใจไฟเหลืองตลอดไปผ่าได้ตลอดปี
ยังจำไม่เคยลืมเลือน
ทำไม
อยากเตือนกระเทยเอาไว้ผู้หญิงเขามีมากมายแล้วเรื่องอะไรเขาจะเอากระเทยน้องกิฟเชอรี่น้องวายเขาตายรู้ไหมคนดี
ไม่แน่หรอก แค่
กระเทยฉันเบื่อเช็ดขี้รู้ไหมคนดีเหม็นขี้จะตายเมื่อคืนผมพาไปนอนโถแม่งามงอนเธอสวยบาดใจ
น่ะ
นอนกันไม่ทันเท่าไหร่อุ้ยตกกระจายเจอไข่กระเทย
สองคณะสี่ใบ เมื่อกี้ก็เคยกระทวยไปแล้วด้วย
ก็เลิกซะพี่เจ้าจ้าวันนี้เอาใครมาเนี่ย
อ้าวผมไม่อยากจะเซอร์ไพรส์ครับ
ทำไม
ผมมี เฮ้ยอย่าไปบอกนะอย่าบอกเราต้องมีการเซอร์ไพรส์กันสักนิดนะฮะ
ได้ครับ
คือผมพาคนเมามาด้วยครับ
ไม่ต้องพามา
พี่ชายผมเองพี่ชายเอง
อ๋อ
ผมเซอร์ไพรส์นิดนึง
ทำไมอ่ะ
ไม่มีใครรู้นะครับงานนี้
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ผมพาเพื่อนมาจากประเทศพม่า
ไม่น่าเป็นไปได้
มึงดีใจทำไมเนี่ย
ขโมยM100กูแดกแล้วเป็นอย่างเงี้ย
คือจะบอกทุกๆคนบอกทุกท่านนะครับผมพาเพื่อนมาจากประเทศพม่า
มาจากพม่าเหรอ
เขามีความสามารถ
ทำไม
แสดงวิทยากล
โอ้โหมึงนี่
ระดับโลกมาแล้ว
เขาเรียกมายากล
ฮะ
มายากล
มายากลผมเคยดูเก่งที่สุดมาแล้วในโลก
มายากลของใคร
เดวิดคัปเปอร์ฟิลด์
เดวิดเก่งยังไง
เอาผ้าดำคลุมเครื่องบินเจ็ตดึงผ้าดำออกมาเครื่องบินเจ็ตหายทั้งลำ
โอ้โหสู้ ของผมไม่ได้ของผมนี่ไม่ต้องมีผ้าดำเลยครับ
ครับ
ยาริสจอดหน้าแฟลต
อ่ะฮะ
ไม่ต้องมีผ้าดำคุมเลยตื่นเช้ามาหายทั้งคันเลย
เสกให้หาย
ไฟแนนซ์ยึด
ก็สมควรแล้วไอ้เหี้ยอยู่แฟลตออกยาริสไอ้ชิบหาย
เรียกมาดูดีกว่าเรียกมาดู
อยากดูใช่ไหม
เรียกมาดู
มาจากประเทศพม่า
ชื่ออะไรอ่ะ
มองกระจอเพียว
เสียงตบมือต้อนรับหม่องกระจอเพียวจากประเทศพม่า
นี่ครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัว
มีผู้คุมตามมาด้วย
นี่ฮะ
ไม่มีร่มเหรอวันนี้
ดูนะครับนะฮะระหว่างสายตาท่านกับคนเล่นอันไหนจะไวกว่ากัน
จับตาดูดีๆ
เขามีกระดาษเช็ดชู่อยู่ในมือสองอันนะครับผมดูซิว่าจะกลายเป็นอะไรกลายเป็นนกหรือกระต่ายหรือจะเป็นช้าง
ผมว่าช้าง
ช้างพ่อจะมา
ดูครับจับตาดูครับดูครับดูครับ
โอ้โหเขาดูใกล้มากเลย
เขาทำการฉีกกระดาษเป็นชิ้นๆส่วนๆเล็กๆ โอ้ไอสัตว์ลักษณะยัดลึก
เขายังไม่ชิน
เขาทำอะไร
เดินซ้อนโอ้โห
เนี่ย เป็นไงครับ
เฮ้ยแม่งไม่ธรรมดาเลยอะ
ใช่
แม่งฉีกกระดาษปุ๊บสามารถเรียกดอกกุหลาบออกมาจากแขนข้างขวา
ครับ
นักมายากลสุดยอด
เมื่อกี้โต๊ะนี้เขาบอกขออีกดอกได้ไหม
ทำไม
อะไรนะ
แต่ว่าเสกออกมาจากแขนข้างซ้ายได้ไหม
ไม่ได้
ไอสัตว์แดกเบียร์
แดกไปแล้วก็
เขาฟังภาษาไทยไม่ออกเขาคนพม่า
ฟังไม่ออกเหรอแล้วใครจะคุยกับเขารู้เรื่องอะ
ผมรู้เรื่อง
พี่แปลได้เหรอ
อ้าวผมพาเข้ามาผมก็ต้องคุยได้ดิ
เหรอ
คุณอยากจะรู้เรื่องอะไรอย่างนี้ดีกว่า
พี่บอกมาจากไหนนะ
ประเทศพม่า
กูว่ามาจากโรงพยาบาลบ้าว่ะ
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
เดี๋ยว พี่
ทำไมฮะ
ก่อนจะสอบถามอะไรบอกเขาหน่อยได้ไหม
บอกเรื่องอะไรครับ
โกยไข่ไปด้านขวานิดนึง โคตรแหม่ม
โอ้เฮียมาตุ่มเลย
ไอสัตว์เห็นงานโอ้โหประโมทน่าดู
โกยไข่ไปด้านขวา
ครับผม
เฮยู มองกระจกเพียวไอยู ไก่คอย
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 โอเค
โอเคไก่คอย
ได้คนโอ้โห
ไอ้สัตว์เฮีย มึงรู้อะไรเยอะขนาดนั้นอีบ้า
ไม่ถอดล้วงเลย
อ๋อนี่หายไปแล้วนี่ ไม่มีแล้วนี่
ใช่ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อ๋อใครบอกมึงอ่ะ
ไม่มีแล้วไง
ไม่มีเฮียอะไรมาตรงอยู่ข้างหลังนี่
โอ้โห
ไอ้สัตว์ยิ่งใหญ่เหลือเกินสัตว์
ทำไมมัน ยาวมาก
ผมอยากรู้ว่าเขามาเมืองไทยเขามายังไง
เขาเดินทางมายังไง
ครับผม
เดี๋ยวผมสัมภาษณ์ให้ผมเป็นล่ามให้
ครับ
Hey you มองกระจอเพียว Hey you มองกระจอเพียว you go to Thailand go to Thailand and
รถไต่ถัง
เครื่องบินอย่างนี้แหละ
ไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้สัตว์
เครื่องบินเครื่องบิน
มึงก็บอกเลย plane ไอ้สัตว์พ่อมึง
แม่งมาแล้วแต่ถังกวนตีนมาก เอ้ go to Thailand and you airline แบบ
เครื่องบินมาเครื่องบินไง
อะไรอ่ะ ตกหลุมอากาศ
หรือมาทางเฟชแมนเฟน
ลูกอม
ตาเรือเปล่าล่ะ
ดูมันเอารถมาแกล้งกับรถไต่ถังดู
เรือโบ๊ท
เรืออะไรนะ
โบ๊ท
เอาหรือมาทาง boat เล่นบนโพลาริส
อะไรพลลิต
น้ำ
น้ำ water ไอ้เหี้ย เรือพ่อวิ่งในขวด
ไม่น่าอยู่ห้องพิเศษ
สมควรแล้วอยู่ห้องพิเศษมึงอะ
And the boat.